โอ้สวัสดีทุกคน วันนี้มาเก็บหอยจ้ะ แบบวันนี้มาแบบมาเองจริงๆจังๆเลยเนี่ย ดูอุปกรณ์ดูกระดาน อันนั้นคือ ล้าวที่เรากำลังจะไปนั่นคุณพ่อเนี่ย คุณพ่อไปถึงล้าวแล้ว อันนี้ พี่ดอนกำลังตามไป เก๋ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย นี่ เหนื่อยจ้ะ นี่อันนี้คือคนที่ เขามาเก็บนอกล้าว อันนี้คือเขาเก็บข้างนอกเก็บหอยธรรมชาติ แต่ว่าเรากำลังจะไปเก็บในล้าว จุดหมายของเราก็คือนู่น กระต๊อบลูกสีเขียวนู้น โอเค ไปกัน วิธีก็คือนี่จ้ะดันไป ถ่ายคลิปไปด้วยมันลำบากนะเนี่ยแต่ก็คือจะถ่ายจ้ะนี่โอ๊ยเบรก นี่จ้ะ ใช้ขาดันแบบนี้นี่ นี่ใส่ถุงเท้ามาด้วยแล้วก็เอาอันนี้เท้าขา โอ้ยถึงว่าเจ็บเข่าเนี่ยเขามีที่พักขาให้เนี่ยไม้อันนี้ ก็เอาอันนี้รองมือ แล้วก็ไปกันเลย วิว คือต้องใช้ขาบังคับ หอบอยู่นะแต่สนุก อันนี้มันยังมีน้ำอยู่พี่ดอนบอกว่ามีน้ำอยู่มันจะ ยากๆหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดแบบน้ำแห้งอ่ะ มันจะง่าย สนุกสนานไหมล่ะ โอ้ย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 ถังพริกถังพริก โอ้ย ปากจะแตก อยากพาพี่ริวมาเล่นแต่ว่าถ้าพี่ริวมา ไม่น่าจะเอาลูกมาด้วยได้ถ่ายคลิปด้วย กระดานด้วย กระป๋องด้วย ตัวเองด้วยไม่น่าจะไหว แค่นี้หอบแล้ว โอ้ยพักก่อน พักก่อนจ้ะ เก็บก่อน จะบอกว่าสู้มาก อันนี้คือพักแล้วก็หยิบกระเป๋าออกมาดูค่ะเหลือโคลนหมดแล้วนี่จ้าผลงาน เป็นไงจ๊ะ ในนี้มีสองตัว นี่ ไม่เก็บเอง พี่ดอนบอกว่าหอยเปิดรูดีมาก จะเป็นรูแบบเฉลียงเฉลียง คนที่เขาเก็บเป็นเขาก็จะรู้ว่าล้วงไปแบบไหนแล้วจะเจอ ไม่มี แต่อย่างเราก็คือ ล้วงแม่งทุกรูจ้ะ เนี่ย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 รูเฉียงเฉียงเนี้ย อ่ะไม่มีอ่ะไม่มี อ่ะไม่มีไม่มี แล้วก็จะล้วงแบบกล้าๆกลัวๆเพราะว่าไม่รู้ว่าล้วงไปแล้วอ่ะ จะเจออะไร สนุกจ้ะแต่ว่าเหนื่อยคือเหนื่อยมาก เหนื่อยไม่เท่าไหร่มันเปื้อนเนี่ยมันเปื้อนนี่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 รูเฉลียงเฉลียงนี้ นี่รูเฉียงเฉียงล้วงดูดิ เฮ้ยไม่มี <laughs> โอ้เสียวิชาหมดเลยอ่ะอันนี้อีก อึ๊บ โอ้ยก็ไม่มีล้วงทุกรูเลย โอ้ยไม่มีอ่ะ มันไม่มีอ่ะ จากที่พี่ดอนบอกแล้วมันไม่มีอ่ะ พี่ดอนบอกมันจะพ่นน้ำมันพ่นยังไงวะ ไม่เห็นมีอะไรพ่นเลย เอาเจอแล้ว นี่จ้ะนี่ ล้วงทุกรูเลยเนี่ยลองดูดิเนี่ย ล้วงทุกรูที่ผ่าน เกร็งขาสุดมากนะเธอถ่ายคลิปด้วยเนี่ย เกร็งขาสุดจ้า มันไม่มีอ่ะ คือเมื่อกี้พี่ดอนแวะมาพี่ดอนบอกนี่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  นี่ พี่ดอนแวะมาพี่ดอนบอกว่า เขาได้ไปแล้วนะสิบโลอ๋อจ้ะนี่ครึ่งโลไม่ถึงเลย รู้แล้วว่าทำไมมันแพงมันเก็บยากจริงทุกคน นี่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  รูเฉียงเฉียงใช่ไหมนี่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  ก็ไม่ได้ยากมากนะก็ได้อยู่ แต่เอาจริงก็เหมือนน้องเปิดรูดีมากนะ เพียงแต่เราเก็บไม่เป็นเฉยๆล้วงไปก็เจอหมดเลยเหมือนกันนะ บางจังโอ้ยเบรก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 ตรงนี้ล้วงเหมือนโดนหลายอันอันเดียว โลนึงได้แล้วมั้งเนี่ย คือ ถ่ายอันนี้เสร็จแล้วน่าจะต้องตอนขึ้นเลยเพราะว่ามือน่าจะเลอะจับโทรศัพท์ไม่ได้แล้วอะจับโทรศัพท์อีกรอบไม่ได้แล้ว โทรศัพท์น่าจะพัง นี่จ้ะอันนี้คืออยู่ในร้าว นู่นใครนู่นพ่ออยู่ไกลๆอ๋อ นี่ เห็นชัดๆนี่ โอ้ ได้แล้วจ้า โอเค เดี๋ยวจะเก็บโทรศัพท์ก่อน เสร็จแล้ว อันนี้คือกลับมาแล้วจ้ะ พี่ดอนกำลังล้างอยู่ ตัวนี้เก็บได้จ้ะ เก็บเป็นคนเก็บได้นี่ ป๊าป๊าอันนี้ประมาณกี่ปี
น่าจะห้าหกปี
อ่า ไซส์อย่างนี้ประมาณห้าหกปีได้ทุกคน
อันนั้นค้างปี
ใหญ่มาก
หอยค้างปี นี่ถ้าหอยหอยหอยปีเดียวตัวจะขนาดนี้ นี่ อันนี้ปีฝ่า
นี่ปีฝ่า
ปีฝ่าขนาดนี้
อันนี้ปีกว่า
อืม
โอ้ แปลว่าอันนี้มันอยู่นานมากเลยอ่ะ อันนี้มันรุ่นทวดหอยเลยเนี่ย เหนื่อยมาก ไหวปะเนี่ย ป๊าป๊าปอดไม่ค่อยดีว่ะ ฮึบ คุณปู่ไปละ ถ่ายไม่ทัน มัวแต่ล้างตัวอยู่ เก็บกันคนละลำ เสร็จแล้วจ้า นี่คือผลงาน อันนี้ก็ อ่ะ ใส่เข้าไป ตัวใหญ่ สภาพจ้าตอนนี้ดูเลอะโคลนหมดเลย โทรศัพท์ก็เปื้อนแต่ว่าไม่ได้เปียก หมวกพี่ไม้ ทำตกไว้กลางร้าวพี่ดอนเก็บให้ โอเค เสร็จแล้ว คนที่เขาเก็บป้าคนที่เขาไปเก็บข้างล่างเขาลงไปข้างล่างนู้นเลยใช่ปะ ยังไม่กลับมากันเลย แต่ว่าเราเก็บในร้าวไง แค่นี้พอละกลับแล้ว บายบาย